เรียกว่าเป็นนางเอกซุปตาร์ที่มียอดผู้ติดตามอินสตาแกรมสูงที่สุดในเมืองไทยตอนนี้เลยก็ว่าได้นะคะสำหรับใหม่ดาวิกา เพราะในตอนนี้นะคะในอินสตาแกรมของสาวใหม่มีผู้ติดตามสูงถึง สิบเจ็ดจุดหนึ่ง ล้านคน แถมยังมีผลงานมากมาย ให้แฟนคลับได้ติดตามคอยให้กำลังใจกันอย่างต่อเนื่อง และล่าสุดวันนี้นะคะก็คือวันที่ สิบหก กันยายนใหม่ดาวิกา ได้โพสต์ภาพของตัวเองสวมใส่ชุดเดรสสีแดง พร้อมถึงหนึ่งรางวัลอันทรงคุณค่า ซึ่งหลังจากนั้นนะคะก็มีเพื่อนๆในวงการรวมทั้งแฟนคลับเข้ามาแสดงความยินดีกันมากมาย หรือแม้แต่หนุ่มเต๋อฉันทวิชช์ก็ได้เข้ามาคอมเมนต์ด้วยว่าเก่งมากๆ และสำหรับใหม่ดาวิกานะคะ สามารถคว้ารางวัลนักแสดงนำหญิงยอดเยี่ยมจากละครเรื่องวันทองที่ออกอากาศทางช่องวัน สามสิบเอ็ด นั่นเอง